เพียงครึ่งชั่วโมงจากตัวเมืองเชียงใหม่มีโฮมสเตย์ลึกลับที่ซ่อนตัวอยู่ลึกเข้าไปในป่า เป็นบ้านที่เราจะได้นอนท่ามกลางความเขียวขจีของหุบเขาที่มีอากาศเย็นทั้งปีจนที่นี่ไม่เคยต้องเปิดแอร์
นิลาชอบมากบ้านน่ารักมากถูกใจแบบคนมีครอบครัวอย่างเรานี่ใครมีลูกมีหลานนะพามานี่นะชอบ
บรรยากาศดีมากอะยังคงย้ำว่าที่นี่บรรยากาศดีสุดๆทุกคนแบบเงียบสงบมาก แล้วก็ได้ยินแต่เสียงธรรมชาตินะ มีเสียงจิ้งหรีดเสียงแบบต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยครับ เที่ยววัดสีขาวบนยอดเขา unseen โลหะปราสาทอันดับที่ 2 ของไทย และถือว่าเป็นอันดับ 4 ของโลก
บรรยากาศการไหว้นะเงียบสงบมากๆเลยนะคะ
สวนสนที่ให้บรรยากาศเหมือนเราได้อยู่ต่างประเทศ
กาแฟเทพมากเลิศมากนี่อยากให้กรุงเทพมีอย่างเงี้ย
จบท้ายด้วยสวนน้ำที่มีเครื่องเล่นสุดมัน Grand Canyon เมืองไทย ค่าเข้าแค่100 เดียว มี zipline ให้เล่น มีสวนสนุกด้านบน สวนสนุกในน้ำ ร้านอาหาร ร้านกาแฟ มีครบทุกอย่างเลย ครบเครื่องอ่ะ ที่นี่คือหางดง เชียงใหม่ อำเภอนี้มีดีขนาดไหน ไปดูด้วยกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง iBank Diary ครับ คลิปนี้นะฮะเราจะพาทุกคนมาเที่ยวที่เชียงใหม่กันต่ออีกหนึ่งคลิปนะฮะซึ่งคลิปนี้พิเศษมากๆ จะพาทุกคนมานอนโฮมสเตย์ที่อำเภอหางดงกัน แล้วก็พาทุกคนเที่ยวอำเภอหางดงด้วย ตอนนี้เรามาถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยทุกคนชื่อว่า The Valley of Love ครับหรือว่าหุบเขาเร้นรักทุกคน ชื่อแบบว่าน่าจะต้องแบบโรแมนติกมากแน่เลยอ่ะคือทางขึ้นไปเนี่ยจะเป็นทางลูกรังหนึ่งประมาณสัก 700 เมตรนะครับจากป้ายทางขึ้นนะแต่จริงๆตัวถนนที่ขับมาเรียกว่าถือว่าสบายมากๆในการขึ้นมาเที่ยวนะเพราะว่าขับมาด้วยถนนแบบหลักเส้นหลักเลยแล้วก็เพิ่งเข้ามาเลี้ยวตรงนี้แค่ประมาณ 700 เมตรนะผมแนะนำสำหรับใครที่อยากมาเที่ยวเชียงใหม่แล้วได้บรรยากาศ feel แบบอยู่แบบเงียบสงบนะฮะแต่ว่าไม่ต้องขับรถเหนื่อยไม่ต้องขับรถไกลนะที่นี่เลยนะแป๊บเดียวถึงแล้วเนี่ย คือตอนนี้เรามาถึงที่พักแล้วทุกคนนะฮะทำไมต้องหุบเขาเร้นรักทำไมชื่อมันดูแบบ
มัน
ลึกลับขนาดนั้นนะ
เป็นเรื่องของอดีต
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> เรื่องของอดีต
โอเค
โอเค
เรื่องของอดีตที่ทำให้เราต้องมาอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ อ๋อโอเค
อ๋ออุ้ยชื่อเขามีที่มาที่ไป
แล้วคือมีทั้งหมดกี่หลังบ้านตรงนี้ทุกคน
มีสามหลังค่ะหลังแรกคือหลังนี้ก็คือตั้งเริ่มเลย
ครับ
จากหลังนี้แล้วก็หลังที่สองบ้านหลงรัก
ค่ะ
อันนั้นบ้านเราเริ่มต้นใหม่แล้วเราเป็นบ้านรักแรก
move on แล้ว อ่า
อันนั้นรักแรก <laughs>
มีความรักครั้งใหม่
เฮ้ยพี่เขาตั้งชื่อน่ารักมากเลยอ่ะ
เออ <laughs> เดี๋ยวเข้าไปดูห้องกันครับ
ได้ค่ะ
โอเคขอบคุณนะครับ
ได้ค่ะอันนี้เป็นต้นอะโวคาโดนะคะ
ค่ะ
ไหนครับ
ประมาณสัก30 ปีได้แล้วแต่
อ๋อ
อ๋อ
ตอนนี้ลูกไปหมดแล้ว
โอ้ต้นอะโวคาโดใหญ่ขนาดนี้เลยครับผมเพิ่งเคยเห็น
เพราะว่าอันนี้เป็นพันธุ์ ใช่ค่ะอันนี้เป็นพันธุ์พื้นเมืองก็จะออกลูกเร็วหน่อย
อ๋อรู้จักกลมๆไหมอันนี้
แล้วก็จะหมดเร็วหน่อย อ่ะใช่จะกลมๆใหญ่มาก
ใช่ไหมถ้า พื้นมือจะเป็นกลม
คือมันเหมือนกับว่าบ้านอันเนี้ยตั้งอยู่บนต้นอะโวคาโดนะเพราะว่าเหมือน <laughs> มันแบบโผล่ขึ้นมาจากตรงเฉลียงบ้านตรงนี้เลยนะทุกคนต้นใหญ่มาก30กว่าปีนะนิลาบอกว่าสวยมากเลยแอบเข้าไปดูแล้ว
ๆลูก ลูกสาวว่าสวยมาก
เราโซนไหนกันดีเอาข้างนอกกันแล้ว
เอาโซนนี้ก่อน
โอเค
เออ
มีอะไรบ้างคะรีวิวให้พี่ดูหน่อย
มีอันนี้ให้ด้วยค่ะ
ของเล่น
มีของเล่นคือที่เนี่ยเขาจะบอกว่าตัวเองเป็นโฮมสเตย์นะเพราะว่าตัวเจ้าของเนี่ยเขาทำเองทุกอย่างแล้วก็มีบ้านแค่ประมาณ3หลังให้เราเลือกนอนซึ่งแต่ละหลังเนี่ยก็จะมีหลากหลาย type นะมีทั้งแบบนอนได้2คนนอนได้3คนซึ่งห้องที่นอนได้สูงสุดก็คือห้องนี้นอนได้4คนนะครับเพราะว่าห้องนี้จะเป็นบ้าน2ชั้นมีชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างอันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูในห้องกันข้างนอกตรงนี้ก็เป็นเฉลียง โซนนี้น่ารักมากเป็นที่นั่งนะครับแล้วก็มีตู้เย็นมีกาน้ำร้อนมีที่ปิ้งขนมปังแบบพร้อมเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องนอนกันคนนี่อันนี้นี่ลายอยากนอนข้างบนหรือข้างล่างมันมี2ชั้น
อยากนอนด้านบน
อยากนอนด้านบนใช่ไหมแบบมันน่ารักตรงที่ว่าบ้านหลังเนี้ยทุกคนมันจะเป็นบ้านไม้ใช่ปะที่ตั้งอยู่ตรงริมผาตรงบริเวณอำเภอหางดงซึ่งมองไปรอบๆเนี่ยจะเห็นเป็นวิวของภูเขาหุบเขาตรงเนี้ย360องศาเลยแล้วก็เขียวมากๆตอนกลางคืนเนี่ยอากาศเย็นจนแบบเขาบอกว่าที่เนี่ยทั้งปีนะไม่เคยต้องติดแอร์ที่นี่เขามีพัดลมให้อย่างเดียวเลยนะแต่ว่าตอนกลางคืนเนี่ยต้องเย็นมากๆโซนแรกนี้ก็คือเป็นห้องนอนแหละก็มีที่นอนประมาณ5ฟุตให้ทุกคนนอนได้นะฮะ2คนก็จัดน่ารักน่ารักมีตุ๊กตาพี่หมาหรือพี่หมีไม่รู้อันนี้ลาพาพี่ๆไปดูห้องนอนของหนูหน่อยสิว่าเป็นยังไง
ไป
เป็นไงเป็นไงข้างบนเป็นไง
ดีมากจะเป็นเตียงอย่างนี้อันใหญ่
ระวังนะคะระวังตกนะคะ
เนี่ย
อ๋อมีหน้าต่างไม่ต้องปิด
เฮ้ยของนิลาน่ารักมาก
น่ารักไหมคะ
น่ารักและเตียงสีชมพูด้วย
โอ้
เป็นเหมือนห้องใต้หลังคาชั้น2เนาะ
ใช่ นี่มีอันนี้
มีอะไรคะ
เราสามารถ
โคมไฟ
แม่ทำอาหารอยู่แล้วหนูก็เงยไปน้องแม่
ยังไงอ๋อ
เออยังไงคะยังไงคะ
ยังไงนะคะ
บ๊ายบายแม่แม่ทำอาหารอยู่
อ๋อถ้าแม่ทำกับข้าวอยู่ข้างล่างก็สามารถมาดูคุณแม่ได้อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้โหน่ารักมากบ้านน่ารักมากถูกใจแบบคนมีครอบครัวอย่างเรานี่ใครมีลูกมีหลานนะพามานี่นะชอบก็ห้องนี้นะคะมาเป็นแก๊งก็ได้แก๊งเพื่อน4คนหาร4จบจบดูห้องไปแล้วเรามาดูห้องน้ำกันห้องน้ำเหรออ่ะหนูพาเข้าไปดูหน่อยจริงเหรอคะอ่ะหนูพาเข้าไปดูหน่อยนิลาชอบมากดูดิห้องน้ำนะคะก็เป็นโซนชักโครกนะคะแล้วก็เป็นโซนอาบน้ำร้อนนะคะมี
โอ้ไอซีแล้ว มีหน้าต่างด้วย ใช่
rain shower แล้วก็มีหน้าต่างอีกแล้วคือแบบทุกจุดทุกมุมเขามีกิมมิคให้เรารู้สึกว่าแบบได้มองเห็นได้ชะโงกหน้าชะโงกตาไปสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาตินะคะใครที่อยากพักผ่อนเบื่อเมืองขับรถมาแค่30นาทีก็เจออะไรที่มันแบบหุยธรรมชาตินี่นา ที่นี่ได้เลย
สำหรับราคาห้องพักนี้นะทุกคนบ้านซ่อนรักหลังนี้นะครับราคานะที่ผมจองมา3คนแบบนี้นะครับราคา 2,500 บาทแต่ถ้าผมจะไม่ผิดนะราคาสำหรับ2คนนะสำหรับบ้านนี้นะราคา 1,800 บาทก็จะมีห้องอื่นๆด้วยนะที่เล่าให้ฟังไปตั้งแต่ต้นนะว่ามีห้องอื่นๆก็จะราคาถูกลงตาม step ลงไปนะครับก็ยังไงไปติดตามสอบถามกับในที่พักเขาได้ตรงนี้นะครับ โอเคไปเดี๋ยวไปดูห้องอื่นๆกันพี่เขาบอกว่าห้องอื่นวันนี้เนี่ยแขกยังไม่มาเดี๋ยวขออนุญาตไปแอบดูห้องอื่นหน่อย
ใช่ใช่อุ้ยใส่รองนี่ชอบมาก <laughs> ใส่รองเท้ารออยากไปแล้ว
ไปดูหลังต่อไปกันค่ะ
เขามีกี่หลังคะที่เนี่ย
3-4 หลังมั้งคะ
<laughs> นี่บ้านอะไรครับบ้านหลงรักเหรอ
บ้าน Crazy House ค่ะ
แปลว่า
บ้านหลงรัก
ในบ้านหลงรักบ้านนี้มีอะไรคะ
ก็จะมีเปลให้นั่ง
มีเปลให้นั่งด้วยใช่ไหม
มีหมอนให้ด้วย
น่ารักไหมคะอยากนั่งตรงนี้ใช่ไหม
น่ารักมาก ใช่
งั้นบอกพี่เขาถอดไปไว้บ้านเราไหมลูก
ได้ถ้าเกิดพ่อจะทำให้
<laughs> คล้ายๆกันไหมคะ
แต่มันไม่ค่อยคล้ายกันเพราะว่ามัน
อ๋ออันนี้เป็น
อ๋
ไม่เหมือนกัน
ที่นั่งอันนี้ก็น่ารักนะ
อ อันนี้น่ารัก
อันนี้แบบเป็นอีกสไตล์หนึ่งแต่ว่ามีห้องนอนเดียว
ใช่หุยตรงโซนนี้คือนั่งแบบนั่งชิลได้ดีมากๆแล้วบริเวณหลังนี้นะไม่มีต้นไม้บังเลย
โอเค
ข้างบนเป็นไงคะ
โอเคทุกคนเข้ามาดูแล้ว
อ้าวไปคุณพ่อไป
มีบานกระจกอันใหญ่ที่เราสามารถนอนแล้วก็ดูอยู่ไปด้วยได้ไปห้องต่อไปกันทุกคนพี่ๆอันนี้ห้องรักแรกนะคะ
ไปดูสิคะห้องรักแรกเป็นยังไง
อันนี้น่ารักมากเลยห้องนี้น่ารักมาก
น่ารักไหมน่ารักทุกห้องเลยนะเพราะว่า
สิ่งที่หนูชอบก็คือ
มีอะไรคะมีชิงช้าให้นั่งด้วยห้องนี้ อันนี้ก็เป็นที่นั่งด้านนอกอย่างนี้นะครับ
ใช่ คืออยากจะบอกว่าห้องพักที่เนี่ยน่ารักทุกห้องไม่ว่าคุณจะจองห้องแบบไหนมานะคะ อันนี้การันตีเลยว่ามีความน่ารักจริงๆนะคะ แล้วก็ ห้อง2ห้อง3นะคะ เราจะไม่ได้ขับรถขึ้นมาจอดหน้าห้องเหมือนห้องแรกนะคะ เพราะว่าทางจะเริ่มบีบเล็กลงนะคะ ห้อง2ห้อง3เนี่ยจะต้องจอดรถข้างล่างแล้วก็เดินขึ้นบันไดนี้มาทุกคน เพราะฉะนั้นที่บอกอะที่แจ้งเพราะว่าเวลาใครมาจะได้รู้ว่าเราควรแพ็คกระเป๋าแบบไหนมา
จะบอกทุกคนนะว่าที่พักอ่ะมันมีความส่วนตัวมากๆเพราะว่าแต่ละหลังเนี่ยมันตั้งห่างกันนะแล้วเขาก็จะไม่ได้อนุญาตให้หลังไหนแบบขับรถผ่านหลังของกันและกันเพื่อความเป็นส่วนตัวที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะฮะน่ารักทุกห้องเลยครับ
น่ารักหมดเลยอ่ะ บ้านนี้นะคะทุกคนบ้านรักแรกนะคะ นอนได้4คนเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครมา2คนเนี่ยก็พี่เขาก็จะปิดโซนให้อะไรอย่างงี้นี่โอ้ยดีดีดีห้องนี้คือดีเลยไปเดี๋ยวเราไปดูภาพสวยๆจากพ่อแบ๊กกันค่ะ
มาครับทุกคนถึงจุดเช็คอินแรกนะครับสุด unseen ของหางดงนะนี่คือวัดอรัญญวาสนะครับเป็นวัดนะฮะโลหะปราสาทนะครับสีขาวนะสวยมากๆเลยหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าโลหะปราสาทสีเมืองปงอุ้ยชื่อนี้ก็สวยงามพอๆกับที่ตาเราเห็นตอนนี้เลยทุกคนวิธีการขึ้นมาข้างบนนี้นะครับเราต้องขับรถมาจอดตรงบริเวณลานจอดของวัดนะครับแล้วก็เสียค่ารถขึ้นมาส่งนะครับคนละ40 บาทนะอย่างพี่นีลาวคิดไหมเนี่ย
คิดเป็นผู้ใหญ่เลยค่ะ
คิดเป็นผู้ใหญ่แล้วเหรอโอเค่
ใช
ก็เป็นคนละ40 บาทขึ้นมาก็จะมีเป็นรถ2แถวแดงนะขึ้นมาส่งพวกเราถึงข้างบนนี้เลยนะฮะตรงนี้เนี่ยเป็นโลหะปราสาทที่เขาถูกจัดอันดับว่าเป็นลำดับที่4ของโลกนะฮะทุกคนแล้วก็เป็นอันดับที่2ของไทยนะฮะลำดับที่1เนี่ยเขาอยู่ที่วัดพระราชนัดดาที่กรุงเทพนะครับผมโอเคสวยมากเดี๋ยวเข้าไปไหว้พระกันพี่นิลารีวิววัดเป็นไหมคะปกติถ้าเกิด TikToker เขารีวิววัดเขาต้องทำยังไงคะ
ถ่ายรูปค่ะ
ถ่ายรูปเหรอคะอ๋อ
<laughs> แล้วก็ทำไงอย่างนี้วะอย่างเงี้ย
แล้วทำยังไงไหนทำอะไรเขาทำดูท่าหน่อยฮะ
โอเคค่ะไปดูวัดกัน
โอเคไปทำบุญกันไปครับ ตัวโลหะปราสาทพระธาตุศรีเมืองปงที่วัดอรัญญวาสเนี่ยนะครับเป็นโลหะปราสาททรงล้านนาหลังแรกตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านปงตัวปราสาทเนี่ยจะเป็นสีขาวตัดกับยอดปราสาทที่เป็นโลหะสีทองอยู่บนยอดเขาท่ามกลางต้นไม้สูงเทียมฟ้าเมื่อทุกคนมองลงมาด้านล่างเนี่ยนะครับจะเห็นเป็นวิวหมู่บ้านแล้วก็ท้องนาที่สวยมากๆเลยซึ่งการสร้างโลหะปราสาทเนี่ยนะครับมีที่มามาตั้งแต่สมัยพุทธกาลครับนางวิสาขาสร้างถวายให้แก่พระพุทธเจ้าเป็นที่พักสำหรับสงฆ์เนื่องจากมีส่วนยอดที่เป็นโลหะเลยเรียกกันว่าโลหะปราสาทซึ่งโบราณสถานประเภทนี้นะครับมีอยู่เพียงแค่4แห่งในโลกโดยโลหะปราสาทหลักแรกอยู่ที่เมืองสวัสถีประเทศอินเดียปัจจุบันเนี่ยได้กลายเป็นซากปรักหักพังเหลือเพียงเนินดินและก็หลังที่2ครับอยู่ที่เมืองอนุราธปุระที่ประเทศศรีลังกาครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เหลือเพียงโครงสร้างเสาพันกว่าต้นส่วนตัวโลหะปราสาทเนี่ยก็ได้พังทลายลงมาแล้วส่วนโลหะปราสาทหลังที่3เนี่ยตั้งอยู่ที่กรุงเทพบ้านเรานี่เองครับอยู่ที่วัดราชนัดดาสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่3ซึ่งหลังที่4หลังสุดท้ายเนี่ยก็คือที่นี่เลยครับซึ่งตัวโลหะปราสาทพระธาตุศรีเมืองปงเป็นโลหะปราสาททรงล้านนาครอบเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุศักดิ์สิทธิ์อายุกว่า100ปีชั้นล่างเนี่ยจะเป็นห้องโถงโล่งสามารถปฏิบัติธรรมได้พร้อมๆกันถึง300คนส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นเจดีย์รูปทรงปราสาทศิลปะล้านนาแปลนฐานจะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมหลังคาปราสาทมุงด้วยโลหะปิดทองลดหลั่นกัน3ขั้นซึ่งขั้นที่3เป็นยอดปราสาทหุ้มด้วยทองคำสำหรับบรรจุพระบรมสารีริกธาตุครับ
ในวัดนี้นะคะบรรยากาศการไหว้นะเงียบสงบมากๆเลยนะคะแล้วก็แต่ละคนเนี่ยเขาก็จะพยายามสำรวมแล้วก็งดส่งเสียงดังกันทุกคนเลยนะคะบริเวณวัดนะคะทุกคนตัวก่อสร้างเนี่ยจะเป็นสีขาวล้วนเลยนะคะสะอาดมากๆแล้วเขาก็ตกแต่งนะคะมีทั้งสิงห์มีทั้งพญานาคคือเยอะมากนะคะคือวัดนี้อยากแนะนำนะคะใครมาหางดงนะคะก็อยากจะให้มากันนะคะเงียบมากเลยนะพี่นิลาถ่ายรูปไปกี่รูปแล้วคะ
5-6 ลูกแล้วค่ะ
โอ้นิลาถ่ายรูปเยอะมากนะคะ
กลับมาถึงที่พักแล้วทุกคนตอนกลางคืนคือแบบเย็นแล้วก็อากาศดีมากๆเลยบรรยากาศรอบๆนะมีเสียงจิ้งหรีดเบาๆให้เราได้ยินนะทุกคนอากาศดีแล้วก็บรรยากาศดีสุดๆตอนนี้เดี๋ยวเรามารอของกินของเรานะเมื่อกี้ไปแวะซื้อนะครับเป็นพิซซ่าแล้วก็สปาเกตตี้ให้พี่นิลาเขากินนะที่นี่เขาจะมีเป็นชาบูหรือหมูกระทะให้เราเลือกนะครับราคา390 บาทต่อชุดกินได้ประมาณ2คนนะฮะเดี๋ยวพี่เขายกขึ้นมาเสิร์ฟแล้วนี่กำลังมาเป็นไงคะแม่ลูก
รออ่ะพี่เขากำลังมาแล้วเหมือนเห็นพี่เขากำลังเดินมาใจจดใจจ่อหิว
หิวไหม
ใช่
ห้องนี้ที่นั่งข้างนอกชิลมากเลยเนาะ
ใช่ทุกห้องที่เราเดินดูมาทุกห้องที่นั่งกินข้าวมื้อเย็นหรือที่นั่งแบบรีแลกซ์ชิลหมด
นี่นายกินอะไรไปแล้วคะเนี่ย
กลับมากินพิซซ่าค่ะ
เต็มปาก
เต็มปากเลย อากาศเย็นไหมคะที่เนี่ยถือว่าชิลๆไหม
ชิวๆค่ะ
บรรยากาศดีมากอะยังคงย้ำว่าที่นี่บรรยากาศดีสุดๆทุกคนได้ยินเสียงข้างหลังผมปะ เสียงความเงียบทุกคนแบบเงียบสงบมากแล้วก็ได้ยินแต่เสียงธรรมชาตินะมีเสียงจิ้งหรีดเสียงแบบ ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็บรรยากาศตรงหน้าเราคือตอนนี้เป็นชาบูนะเซตนี้ราคา390 บาทมีหมูนะครับทั้ง3แบบเลยนะแล้วก็มีกุ้งมีเห็ดเข็มทองพันเบคอนมีไส้กรอกมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีชุดผักนะดูดีมากเลยทุกคนแล้วในเซตเนี่ยเขาจะมีอะโวคาโดมาให้เรากินด้วยนะน่าจะแล้วแต่ฤดูกาลว่าฤดูกาลนั้นมีอะไรนะตอนนี้แม่ไอก็กำลังปั้นชาบู ไม่ได้กินชาบูนานแล้วเหมือนกันไม่เรียกว่าชาบูเรียกว่าอะไรดีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรหม้อเนี่ย
จิ้มจุ่ม
เขาเรียกว่าจิ้มจุ่มแล้วกันนะฮะจริงๆใครอยากกินหมูกระทะก็มีหมูกระทะแหละแต่ว่าเราขอเปลี่ยนบ้าง
ใช่เพราะว่าเวลาไปดอยเจอลมหนาวอะไรก็ต้องเป็นของคู่กันกับหมูกระทะใช่ไหมแต่ที่เนี่ยเขามีจุ่มแล้วก็กินจุ่มบ้างดีกว่า
ใช่ใช่แล้วก็เราแอบไปซื้อของกินมาเพิ่มคือที่พักที่นี่นะครับเราสามารถซื้อของกินเข้ามาได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นของกินหรือว่าจะเป็นเครื่องดื่มนะครับสามารถซื้อเข้ามาได้เลยเพราะว่าเขาไม่มีเมนูให้เราสั่งเพิ่มนะฮะก็แนะนำว่าไปซื้อร้านแบบพวกเราก็ได้นะชื่อร้านว่ามิสเตอร์เฉินนะอยู่ข้างล่างตรงทางขึ้นหางดงนะแบบเป็นร้านอิตาเลียนที่มีเมนูเยอะมากๆเลยทุกคนพี่นิลาวกินพิซซ่าไปละพิซซ่าอร่อยไหมคะ
อืม
อร่อยมากค่ะ
อิ่มแล้วใช่ไหม
ใช่
โอ้ข้างหลังนี่ร้านมืดตื่นเลยอะ
แล้วแบบผักที่เขาใช้ส่วนมากก็จะเป็นผักนี่ไอ้แกะไปดมไปผักว่าแบบไม่ผักอะไรเนาะคือไม่รู้จักอะแต่ว่าก็ทาน
เป็นผักท้องที่ที่นี่หรือเปล่า
ใช่ผักท้องถิ่นของที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
กินจิ้มจุ่มกับบรรยากาศตรงหน้าด้วยกันครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปเที่ยวต่อ
Dove siamo adesso? Un nuoto nei tuoi occhi, la parte migliore di me.
มาครับทุกคนที่แรกของวันนี้นะฮะเราจะพาทุกคนมาเที่ยวที่เที่ยวที่ยอดฮิตมากๆนะครับของอำเภอหางดงนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นร้านกาแฟนะที่ข้างๆกันเนี่ยเขาจะมีปลูกเป็นต้นสนไซเปรสนะครับเป็นทางเดินยาวๆซึ่งตอนแรกเนี่ยความตั้งใจเขาจะทำเป็นทางเข้าบ้านของเขานะแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยเขาเอามาทำเป็นที่เที่ยวให้คนเข้าไปถ่ายรูปได้ซึ่งมันก็ปลูกมาตั้งแต่ต้นเล็กๆซึ่งตอนนี้มันสูงและคนก็เข้าไปถ่ายรูปกันส่วนใครที่อยากกินกาแฟก็มีร้านกาแฟชื่อว่าลาเชลอยู่ข้างๆด้วยนะพี่ลาแต่งตัวเป็นไงฮะสวยไหมคะ
พร้อมถ่ายรูปใช่ไหมคะ
พร้อมถ่ายรูป
ใช่ค่ะ
เก่งจังเลยกี้วิ่งมากับหน้าทิ่ม
เมื่อกี้นะคะไปจ่ายค่าเข้ามานะคะค่าเข้าสำหรับผู้ใหญ่นะคะท่านละ50 บาทนะคะส่วนเด็กเนี่ยนะคะถ้าใครอายุไม่เกิน12 ปีฟรีค่ะ เดี๋ยวเรารอถ่ายต่อคิวถ่ายรูป
คนไม่ค่อยเยอะ
ใช่วันที่เรามานะคะเป็นวันธรรมดานะเรามาช่วงเช้าด้วยช่วงประมาณ
วันธรรมดา
11 โมงถือว่าเช้าไหม คนก็ยังไม่ค่อยเยอะนะคะ
แต่อร่อยไหมครับ โห หิวน้ำ นางแบบหิวน้ำก็คือค่าเข้านะครับเอามาทำเป็นส่วนลดได้สมมุติเราจ่ายไป100นะก็เอามาลดได้100 บาทเลยนะครับสำหรับเป็นค่ากาแฟนะ
ของไอค่ะทุกคนน่าทานมากนะคะ เป็นยูสุ frappe coffee ค่ะ นี่ยูสุปั่นแล้วก็ coffee เข้มๆเลยคุณแม่ดำๆไปเลยค่ะอุ๊ยชอบมากเลยอ่ะ ตี 3นอนเปล่าไม่รู้วันนี้กาแฟเข้มมากเลิศมากนี่อยากให้กรุงเทพมีอย่างเงี้ยจริงแล้วมีในสตาร์บัคด้วยนะ
อ๋อเหรอ
แต่ว่าอันนี้คือแบบมันฟูน้ำแข็งมันฟูนึกออกไหมกินแล้วมันสดชื่น เดี๋ยวไว้เที่ยวกันต่อ
ตอนนี้เรามาถึงจุดเช็คอินสุดท้ายของทริปที่หางดงของพวกเรานะฮะ คือที่นี่มีที่เที่ยวเยอะมากๆนะครับ นี่เป็นหนึ่งในที่เที่ยวที่ดังของหางดงนะครับ Grand Canyon เชียงใหม่นะ ซึ่งตอนนี้ปัจจุบันเขาทำแบบสะอาดสะอ้านแล้วก็กลายเป็นสวนน้ำใหญ่มากๆเลยทุกคน แล้วเขาจะมีเป็นร้านอาหารที่เป็นวิว Grand Canyon อยู่ข้างใน ซึ่งตอนนี้เรามากันเป็นเวลาประมาณบ่ายสามนะ ซึ่งมันจะร้อนนิดนึงเราก็เลยคิดว่าน่าจะไม่ได้เล่นน้ำแต่ว่าจะพาไปนั่งเล่นแบบวิวชิลๆที่นี่กันนะครับ จริงๆแล้วอยากเล่นน้ำไหมคะโลง ว่าวันนี้เดี๋ยวเรากลับ flight ประมาณบ่ายสามบ่ายสี่เดี๋ยวกลัวมันจะ
หมดเวลา
หมดเวลาไม่ทันเนาะเราเคยมาสมัยเมื่อตอนที่เขาให้เราแบบเดินเข้าไปถ่ายรูปตรงด้านในตรงนี้นะฮะก่อนหน้านั้นยังไม่มีสวนน้ำเลยแต่ปัจจุบันคือสวนน้ำแบบใหญ่มากเลยทุกคนใครที่มาเป็นครอบครัวมีลูกมาด้วยมีแก๊งเพื่อนมาด้วยกันเนี่ยก็แนะนำว่าที่นี่ก็น่ามานั่งชิลนะที่สำคัญเขามี lifeguard ส่วนตัวที่สามารถแบบจ้างมาให้ไปดูแลเด็กของเราเนี่ยเล่นน้ำแล้วก็เราเนี่ยนั่งชิลๆได้ด้วยนะทุกคนเจ๋งมาก
คือตรงบริเวณนี้นะคะ มีแบบพื้นที่โหพื้นที่นี้คือแบบว่า กิจกรรมเยอะมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นของเล่นสวนน้ำที่แบงค์บอกไป แล้วก็สำหรับใครที่แบบไม่อยากเล่นน้ำอยากมานั่งรอลูกรอหลานเล่นน้ำก็มีโซนนวดแผนไทยด้วย
อ๋อ
ต่างชาติชอบมากเลยนะกิจกรรม
เออ
adventure อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตั้งแต่เราเดินมามีต่างชาติวัยรุ่นเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็เมื่อกี้เรานั่งรถกอล์ฟมาใช่ไหมน้องที่ขับรถกอล์ฟเขาบอกว่าเจ้าของเขามี plan ที่จะขยายเพิ่มอีกโอ้โหจะทำอะไรอีกวะเนี่ยเยอะมากแล้วนะ
หรอ เออใหญ่มากแล้วมี zipline ให้เล่นมีสวนสนุกด้านบนสวนสนุกในน้ำร้านอาหารร้านกาแฟมีครบทุกอย่างเลยครบเครื่องอ่ะเรียกว่าใครอยากจะมาแบบนั่งสัมผัสบรรยากาศชิลๆค่าเข้าคนละ100เดียวนะสามารถเอาไปเป็นส่วนลดร้านอาหาร50 บาทได้ด้วย
แต่ถ้าเกิดเราเล่นน้ำล่ะคะพ่อแบงค์
ถ้าเราเล่นน้ำเนี่ยค่าเข้านะครับตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่คนละ450 บาทเล่นได้ทุกอย่างที่มีอยู่ในนี้เลย
เดี๋ยวไว้รอบหน้าดีกว่ารอบหน้าถ้ามีโอกาสจะพาที่บ้านมาเดี๋ยวจะรีวิวให้ครบทุกจุดเลยอันนี้คือแบบน่าสนใจน่าสนใจเลยเด็กน่าจะชอบ
Grand Canyon เชียงใหม่หรือ Grand Canyon หางดงเป็นชื่อสถานที่ที่ตั้งชื่อจากสถานที่ที่ดูคล้ายกันก็คือ Grand Canyon ที่รัฐแอริโซนาประเทศสหรัฐอเมริกาที่เราเคยพาทุกคนไปเที่ยวครับซึ่งความเป็นมาของที่นี่นะมาจากการที่บริเวณนี้เมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยมีการขุดหน้าดินขายมีความลึกถึง 15-20 เมตร จนกลายเป็นบ่อดินขนาด 30 ไร่ เมื่อหมดประโยชน์เนี่ยจึงปล่อยไว้ให้น้ำท่วมขัง เมื่อเวลาผ่านไปหลายปี ที่นี่กลายเป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่ สีเขียวมรกตมีคันดินสูง 20 เมตร คล้ายหน้าผา 3-4 หน้าผา ดูคล้ายกับ Grand Canyon และด้วยความสวยงามของสถานที่นี้ มักจะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ชอบกีฬา adventure แอบเข้ามากระโดดน้ำเล่นอยู่บ่อยๆ แล้วก็ถ่ายคลิปลงโซเชียล ทั้งๆที่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้เปิดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเลยทำให้มีคนได้รู้จัก Grand Canyon เชียงใหม่กันมากขึ้น แถมด้วยความคึกคะนอง ก็ทำให้มีคนเนี่ยถึงกับเสียชีวิตเลยนะ ตัวเจ้าของบ่อซึ่งเป็นกำนันตำบลน้ำแพร่ เลยได้มีการติดประกาศห้ามเข้า ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ แต่ก็ยังมีคนแอบเข้ามากระโดดน้ำอยู่บ่อยๆ พอเป็นแบบนั้นเขาก็เลยได้เปลี่ยนสถานที่บ่อดินแห่งนี้ ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปเลยครับ โดยจัดให้มีคนดูแล มีการเก็บค่าเข้าชมในการมาถ่ายรูปในช่วงแรก ต่อมาก็เริ่มเพิ่มเครื่องเล่นคล้ายๆกับสวนน้ำ แล้วก็มีการเพิ่มการดูแลรักษาความปลอดภัย มีเสื้อชูชีพ มีร้านกาแฟ ร้านอาหาร ห้องน้ำ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่คอยอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวเล่นน้ำเนี่ยอย่างครบครันเลย ซึ่งพอพวกเรากลับมาเที่ยวอีกครั้งเนี่ยก็กลายเป็นเหมือนปัจจุบันนี้แหละครับ ต้องบอกเลยนะว่านี่คือหนึ่งในการพัฒนาสถานที่จากธรรมชาติได้ดีมากๆเลยครับ ดูสะอาดและน้ำก็น่าเล่นมากๆเลยครับ หลังจากที่พวกเรานะครับพาทุกคนไปนอนในป่าแบบโฮมสเตย์มาพอออกมาปุ๊บเนี่ยมาเจอตรงนี้นี่คือเหมือนอีกโลกเลยนะทุกคนคือคลิปเนี่ย feel เปลี่ยนไปเลยจากที่แบบธรรมชาติสวยๆอะตอนนี้คือแบบคึกคักมากข้างนอกนี่เปิดเพลงตื๊ดเลยนะ แล้วก็ฉีดน้ำฉีดน้ำเล่นสไลเดอร์เล่นสไลเดอร์โอ้โหที่นี่คือแบบดีมากทุกคน
ใช่ค่ะ แล้วก็อาหารของเขานะคะ ก็หน้าตาน่าทานมากๆนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยราคาโอเคเลยราคาสมเหตุสมผลไม่แพงเลยทุกคน
ใช่แล้วก็ใครนะครับที่อยากหาของกินนะ แล้วก็นั่งดูวิวชิลๆตรงนี้มันจะมีที่นั่งแบบริมน้ำเอาขาจุ่มน้ำก็มีนะทุกคนนั่งกินอาหารนะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยอาหารฝรั่งนะครับ
อืม
มีส้มตำปูปลาร้ามี
พิซซ่า
สเต็กเนื้อมีพิซซ่ามีเมนูหลากหลายมาก คือตรงนี้เขาจะมีร้านอาหารแบบหลากหลายสไตล์นะครับ หลากหลายเชื้อชาตินะก็
ใช่ ใช่
สามารถมาสั่งทานตรงนี้ มีเครื่องดื่มมีที่ drink ด้านนอกสามารถแบบนั่งชิลๆได้เลยทุกคน
อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นทางที่เข้ามาว่าที่เนี่ยคือครบเลยแบบทุกอายุเลยมาได้เลย
คือผู้ใหญ่เด็กอะไรนั่งได้หมด สมมุติว่าถ้าเราจะส่งลูกเราไปเล่นน้ำก็สามารถทำได้จ้างพี่เขานะเหมาไปเลยนะ
อืม
เป็นพี่เลี้ยงให้ลูกเราไปเล่นน้ำนะ ราคา 300 บาททุกคน
ใช
ราคา
่
300 บาทนี่คือสามารถให้ลูกเราเนี่ยไปเล่นน้ำกับพี่เขาแล้วเราก็นั่งกินชิลๆไปได้เลย เจ๋งมาก ผมชอบตรงนี้แหละ ชิมส้มตำปูปลาร้าก่อน ปลาร้าเป็นไงครับ
แล้วเป็นกะปิ
อ๋อเหรอ
ตำเส้นเล็กกุ้งกะปิ
อร่อยไหมคะ
เผ็ดมาก
อุ้ยของผมก็อร่อยมากเฮ้ยทำส้มตำโอเคเลยนะที่เนี่ย
ใช่แล้วส้มตำเขานั้นหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นใครชอบอย่างไอ้อะชอบกินกะปิมีตำกะปิกุ้งสดมีตำกะปิผลไม้รวมมีตำกะปิมะม่วงเปรี้ยวโอ้ยโดน
เลิศเลยใช่ไหม
พ่อชิมเนื้อสิ
เดี๋ยวขอชิมสเต็กเขาก่อนเขามียันสเต็กอะทุกคนสเต็กแบบจริงจังเลยนะไม่ใช่สเต็กไก่กาลาเล่นะ ribeye เนื้อหน้าตาดีมากของกินดูดีมากชื่นชมชื่นชมมีความรู้สึกว่าแบบปกติแล้วสวนน้ำอะมักจะมีของกินแบบง่ายๆพอทานได้เบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายอะไรอย่างเงี้ยนะแต่นี่คือแบบของกินเขาจัดเต็มมาก รู้เลยว่าเจ้าของน่าจะใส่ใจกับเรื่องอาหารมากๆครับ
อุ๊ยอร่อยอ่ะ
ชิมก่อน เนื้อ ribeye นี่ แบบ medium rare จัดไป เนื้อนุ่ม ได้เคี้ยว สไตล์ ribeye จะบอกทุกคนนะว่าที่หางดงเนี่ยนะครับที่เที่ยวเยอะมากๆนอกจากวัดสีขาวสวยๆที่พวกเราพาไปแล้วเนี่ยแถวนี้นะก็ยังจะมีวัดดอยคำแล้วก็จะมีที่เที่ยวนะสำหรับใครนะครับที่อยากได้คาเฟ่ที่มีช้างโผล่เข้ามาในหน้าต่างหรือแบบขี่ช้างอะไรเงี้ยคลิปที่แล้วเราก็พาทุกคนไปนะตรงหางดงนี้ที่เที่ยวเยอะจริงๆมีคาเฟ่ช้างให้ทุกคนไปให้อาหารช้างไปขี่ช้างเข้าไปในป่า
ใช่แล้วแบบคาเฟ่นั้นน่ะน่ารักมากถ้าใครที่แบบรักสัตว์นะแล้วก็มาอยากสัมผัสธรรมชาตินะเขาก็จะพาให้เราแบบขี่หลังช้างแล้วก็แบบตามทางที่แบบช้างเดินจริงๆอ่ะอันนี้คาเฟ่นี้ก็คือแบบติ๊กถูกเลยต้องมานะคะแล้วก็อีกที่หนึ่งเป็นร้านอาหารเหมือนกัน
รอบที่แล้วเราพาทุกคนมาชื่อว่า The Rock and น้ำแพร่นั้นก็เป็นแบบวิวตอนเย็นนั่งชิลมากๆคือในอำเภอหางดงทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้กว้างมากนะแต่ที่เที่ยวอัดแน่นแล้วก็เยอะมากๆเลยนอกจากที่เที่ยวที่ในทริปนี้ที่พวกเราถ่ายให้ทุกคนดูแล้วก็เยอะจริงๆสามารถไปตามรอยดูเก็บคลิปเก่าๆของพวกเราได้ด้วยนะครับ
อืม ใช่ก็แนะนำที่ใครที่แบบไม่เคยมาเที่ยวเชียงใหม่แนะนำนะคะให้เริ่มเที่ยวโซนหางดงได้เลยเพราะว่าที่เที่ยวครบของกินครบ
ใช่แล้วก็เดินทางสะดวกนะครับแค่ประมาณ 30 นาทีจากตัวเมืองเชียงใหม่นะครับเข้ามาก็มีที่เที่ยวให้ทุกคนได้ตามรอยกันเพียบแล้วนะครับส่วนใครนะครับที่ยังไม่ได้ดูนะครับคลิปที่แล้วนะครับที่อำเภอแม่แตงนะเราก็พาทุกคนไปเที่ยวที่พักสวนส้มที่แม่แตงนะก็ย้อนกลับไปดูกันด้วยนะครับที่นั่นก็น่ารักแล้วก็วิวหมอกสวยมากๆเผื่อใครนะครับจะมาเชียงใหม่รอบหน้าเก็บไว้เป็น
ใช่ ใช่ ใช่
option ได้ทั้ง2คลิปเลย
ใช่ค่ะคลิปเที่ยวเชียงใหม่ของพวกเรานะคะยังมีมาอีกเรื่อยๆนะคะทุกคนใครที่แบบชอบเที่ยวเชียงใหม่ก็ฝากกด subscribe ช่อง IceBank Diary ด้วยนะคะแล้วก็ชอบคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณก็ฝากแชร์พวกเราด้วยนะคะ
ไปละเดี๋ยวให้พี่นิลาเขา bye bye ด้วยพี่นิลาเขากำลังงวดเลยกับพิซซ่าโอ้โหเป็นไงพิซซ่าร้านนี้ฮะ
พิซซ่า
อร่อยมาก
อยากเล่นน้ำไหมเนี่ย เสียดายนะเดี๋ยวรอบหน้าพามาเล่นกับคนที่บ้านทุกคนเลยดีกว่าใช่ไหม
บ๊ายบาย
ฝากกดตรงนี้ครับตรงหน้าโลโก้ของพวกเรา3คนฝากกด subscribe ให้ช่อง iBank Diary ด้วยส่วนใครนะครับที่ดูทางช่องทาง Facebook ก็อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับพร้อมแล้วไปดูคลิปต่อไปกันได้เลย